วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นบอลกระชับมิตรทีมชาติและนับถอยหลังอีก เจ็ด วันจะก้าวสู่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ครับมีมาฝากแฟนๆหน้า YouTube สาม คู่กันอีกเช่นเคย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับทางด้านสกอตแลนด์วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟินแลนด์คู่นี้ครับ Head to Head ไม่เคยพบกันเลย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งสกอตแลนด์ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับ ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งทีมเยือนอย่างฟินแลนด์ชนะไป สาม และแพ้ไป สอง เกม สกอตแลนด์ครับอุ่นเครื่องเกมแรกชนะไปด้วยตามฟอร์มเกมนี้ครับน่าจะเน้นเหมือนเดิมเพราะยังไม่ได้ตัดตัวผู้เล่นบอลในเล่นในบ้านด้วยครับแม้ว่าต้องเจอกับฟินแลนด์ที่แกร่งพอตัวแต่ทีมเยือนเองครับก็เพิ่งแพ้โปรตุเกสมาและไม่มีแรงจูงใจเท่าไหร่เพราะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายแฟนบอลสกอตแลนด์ครับน่าจะช่วยกระตุ้นแข้งเจ้าบ้านได้ดีครับเกมนี้เวทกำแพงเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่ได้แพงอะไรครับฉะนั้นให้มองไปที่หน้าบ้านสกอตแลนด์ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับทางด้านของเยอรมนีวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของกรีซ Head to Head ครับเคยเจอกันหนึ่งครั้งในฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง เป็นทางฝั่งของเยอรมันที่เอาชนะไปได้ที่ สี่ ประตูต่อ สอง ส่วน ห้า เกมครับต้องบอกว่าของเยอรมันเองเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับแล้วก็ ห้า เกมหลังของกรีซครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เช่นกันสำหรับเจ้าภาพยูโรครับต้องจูนเกมกันเรื่อยๆเลยในเกมสุดท้ายแล้วครับที่อุ่นเครื่องอย่างที่บอกครับเพราะว่าอีกเจ็ดวันจะเข้าสู่ช่วงฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายจริงๆและส่วนกรีซครับทีมที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายแต่อย่างใดก็ตามครับก็ต้องเตรียมความพร้อมในเนชั่นลีกอีกสามเดือนข้างหน้าเวทกำแพงครับเปิดมาลูกครึ่งทางด้านของเยอรมันเจ้าถิ่นต่ออย่างที่บอกครับบอกว่าเยอรมันวันนี้มีโอกาสที่จะชนะมากๆและเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ช่วงยูโรและได้เป็นเจ้าภาพด้วยวันนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มแน่สำหรับเยอรมนีฉะนั้นคู่นี้ครับไปที่หน้าบ้านเยอรมนีได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษครับวันนี้พบกับทางฝั่งของไอร์แลนด์ Head to Head ในการพบกันครับเคยเจอกันสี่ครั้งเป็นอังกฤษชนะสามและไอร์แลนด์ชนะได้หนึ่งครับถ้าหากยังจำกันได้ย้อนไปในฟุตบอลยูโรปี สองพันหก เนี่ย สองพันสิบหก เนี่ยเป็นทางฝั่งของไอร์แลนด์ที่เอาชนะอังกฤษได้ด้วย ส่วนห้าเกมหลังครับของทางฝั่งทีมชาติอังกฤษชนะสองเสมอสองและก็แพ้ไปหนึ่งเกมส่วนห้าเกมหลังครับของทางฝั่งไอร์แลนด์ต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มดีมากๆชนะสามและแพ้ไปสองเกม ผลงานเองครับต้องบอกว่าไม่ได้ฟอร์มฟอร์มอะไรมากมายสำหรับอังกฤษอย่างที่บอกไปว่าหูฟอร์มยังลุ่มๆดอนๆอยู่แล้วก็วันนี้จะต้องอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายแล้วครับเตรียมความพร้อมสู่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดนี้ครับเดือนต้องมาเจอกับทางฝั่งของไอร์แลนด์ที่ผลงานอย่างที่บอกว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ไปเล่นยูโรกลางปีนี้ครับทีนี้ครับก็เป็นแค่บอลเนชั่นลีกที่รอเล่นในเดือนกันยาที่จะถึงนี้เวทบอลครับเปิดมาให้ทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่สองช่วงโตกว่าวันนี้ครับต้องบอกว่าอังกฤษตัดตัวผู้เล่นเหลือยี่สิบหกคนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้อังกฤษน่าจะจัดหนักจัดเต็มแน่ครับทุกอย่างเหนือกว่าจริงๆฉะนั้นวันนี้ครับให้มองไปที่ทีมชาติอังกฤษได้เลยครับ สรุปสามคู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับให้เหมาเจ้าบ้านให้หมดเลยสกอตแลนด์เยอรมนีแล้วก็อังกฤษก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มครอบครัว วี พี เจมเต็มข้อทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ